สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เจอกับครูปุ้มอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูปุ้มจะพาเด็กๆ ไปเล่นเกม พยัญชนะไทย ตัวไหนเอ่ย เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ พยัญชนะไทยตัวไหนเอ่ย ตัวที่หนึ่งนะคะ ชอช้างค่ะ เอ๊ตัวไหนนะคะที่เป็นชอช้าง ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง และตัวที่สาม บอกคุณครูหน่อยค่ะ ตัวไหนเอ่ย เฉลยนะคะ ตัวที่ถูกต้องก็คือ ตัวที่สามค่ะ ตอบถูกกันไหมล่ะคะเด็กๆ ไปดูตัวต่อไปเลยนะคะ พยัญชนะไทย ทอธงค่ะ ตัวไหนนะคือทอธง ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง หรือว่าตัวที่สามเอ่ย ช่วยตอบคุณครูหน่อยค่ะ ตัวไหนคะ เฉลยนะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ตัวที่หนึ่งทอธง ตอบถูกกันไหมล่ะคะเด็กๆ ไปดูตัวต่อไปนะคะ พยัญชนะไทย จอจานค่ะ เอ๊ตัวไหนนะคะ จอจาน ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง หรือว่าตัวที่สามเอ่ย เฉลยนะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ตัวที่สามนั่นเองค่ะ ไปดูตัวต่อไปกันนะคะ พยัญชนะไทย สอฤษีค่ะ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง หรือว่าตัวที่สามนะ บอกคุณครูหน่อยค่ะ เฉลยนะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ตัวที่หนึ่งนั่นเองค่ะ ไปดูตัวต่อไปกันค่ะ พยัญชนะไทย ออ่างค่ะ เอ๊ตัวไหนนะ ออ่าง ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง หรือว่าตัวที่สาม บอกคุณครูหน่อยค่ะ เฉลยนะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ตัวที่สามค่ะ ไปดูตัวต่อไปกันเลยค่ะ พยัญชนะไทย หอนกฮูกค่ะ เอ๊หอนกฮูกเขาเขียนกันยังไงนะคะ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง หรือว่าตัวที่สามคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ตัวที่หนึ่งนั่นเองค่ะ ไปดูตัวต่อไปกันเลยค่ะ พยัญชนะไทย ตัวนี้คือ บอใบไม้ เอ๊บอใบไม้เขียนยังไงนะ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง หรือว่าตัวที่สามเอ่ย เฉลยค่ะคำตอบที่ถูกต้องก็คือตัวที่สองนั่นเอง ต่อไปนะคะพยัญชนะไทยตัวนี้ก็คือ สอเสือค่ะ ตัวไหนนะคะคือสอเสือ ตัวที่หนึ่งใช่ไหมเอ่ยตัวที่สอง หรือว่าตัวที่สาม เฉลยค่ะคำตอบที่ถูกต้องก็คือตัวที่สามนั่นเองค่ะ ถูกกันไหมล่ะคะเด็กๆมาดูพยัญชนะไทยผอผึ้งค่ะ เอ๊ตัวไหนนะผอผึ้งตัวที่หนึ่งตัวที่สองหรือว่าตัวที่สามเอ่ย เฉลยนะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือตัวที่สองนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะพยัญชนะไทยยอผู้หญิงค่ะ เอยอผู้หญิงคือตัวไหนนะคะตัวที่หนึ่งตัวที่สองหรือว่าตัวที่สามเอ่ย เฉลยค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือตัวที่สองนั่นเอง เก่งมากเลยค่ะใครตอบถูกหมดเลย เก่งที่สุดเลยนะคะอย่าลืมนะคะเด็กๆต้องทบทวนบ่อยๆนะคะจะได้จำได้สำหรับคลิปนี้ลาเด็กๆไปก่อนแล้วพบครูปุ้มใหม่สวัสดีค่ะ